ป๋าเทพจัดชุดใหญ่โต้ขนมเปี๊ยะสกปรก ลั่นกูไม่อยู่แล้ววงการนี้
แหมขนมเปี๊ยะสกปรกมั่งอะไรมั่งหมออีหานมึงดูนี่กูว่าเศรษฐกิจพอเพียงกูแบบชาวบ้านเข้ามาช่วยทำกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแม่งเอาไปเหยียบกันหรือเปล่าแม่งอยู่ในไลฟ์แม่งก็ไปกระทืบของกูก็เยอะแยะเลยไอ้ชิบหายมึงเก่งมาจากไหนไปดูแลชีวิตคนเจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ยมึงมึงดูได้เหรอ มึงเอาโคตรพ่อโคตรแม่มึงมาดูมาคุมไหมนี่ประยุทธ์เขาก็ทำมาถึงขนาดนี้มึงก็เห็นว่าแหกตาดูมั้ง กูแก่แล้วอีห่าแล้วกูก็ไม่ได้อยู่แล้ววงการนี้กูไม่ชอบแม่งอยู่แล้วกูเกลียดแม่งมากสังคมพวกรายการทีวีอะไรพวกเนี้ย
ป๋าเทพโพงามยืนยันว่าการกระทำของเด็กรุ่นใหม่ที่ออกมาประท้วงขับไล่รัฐบาลเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และรัฐบาลชุดนี้ดีกว่าที่ผ่านมา เรื่องจากนายกเป็นคนเด็ดขาด และแม้จะทัวร์ลงกระหน่ำ ป๋าเทพก็ไม่หวั่น เพราะธุรกิจขนมเปี๊ยะมีออเดอร์เข้ารัวๆ ห้าถึงหก แสน ซึ่งต่างจากเมื่อก่อนที่มีแค่หลักร้อย ล่าสุดหวิดดราม่าเนื่องจากมีลูกค้าเข้าไปถล่มถามว่าทักสั่งของไม่ตอบ โอนเงินไม่ส่งของ แต่ป๋าเทพก็รีบออกมาเคลียร์ถึงสาเหตุกับทางข่าวสดออนไลน์ ซึ่งในช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ทัวร์ลงขี้แตกเลย แต่ก็ช่าง ป๋าไม่โทษไม่ว่าให้ด่าไปเลย ให้ด่ามาอีกจะได้ขายของดีๆ ตอนนี้ยอดขาย ห้าถึงหก แสนแล้ว แต่ไม่ใช่วันเดียว หมายความว่าออเดอร์มันเข้ามา ห้าถึงหก แสนนะ ก็จะต้องทำประมาณเกือบเดือนละมั้งกว่าจะส่งเสร็จอันนี้ได้เป็นที่มาของการทักแล้วไม่ตอบโอนเงิน แล้วไม่ได้ของใช่หรือเปล่า ป๋าเทพได้ตอบว่าพวกนี้ก็มีมาเหมือนกัน ป๋าก็บอกว่ามึงไม่ต้องมาพูดมากหรอก เดี๋ยวจะโอนเงินกลับไปคืนให้ มีคนโทรมาบอกเสียมั่งอะไรมั่ง เสียก็ส่งกลับไปให้อีก การส่งสำคัญที่สุด เพราะว่าขนมของเราขนมเปี๊ยะขนมสด มันใช้เวลาน้อยมาก ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วไปนั่งเผลอหน่อยเดียวราขึ้นอีกต้องระวังเหมือนกันซื้อไปก็รีบกินหน่อย บางทีส่งไปค้างอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าไปเหยียบกันหรือเปล่า อยู่ในไลฟ์ก็ไปกระทืบเยอะแยะ ถามว่าแสดงว่าเอาไปรองล้อรถได้จริงหรอ ป๋าเทพตอบว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะ มันยังเอาไปเตะอย่างกับฟุตบอล ใครทำของกู ขอให้กลับไปหาพ่อมันก็แล้วกัน ถามต่ออีกว่ามีคนแชร์ว่าขนมเปี๊ยะวิธีการทำไม่ถูกสุขลักษณะโดยป๋าเทพตอบว่ามันมีผู้หญิงอยู่เมืองนอกไม่รู้ว่าชื่ออะไร มันบอกว่าขนมเปี๊ยะสกปรกมั่งอะไรมั่ง กูอยากให้มาดูว่ากูอะเศรษฐกิจพอเพียง ชาวบ้านเขาทำมาหากิน ไม่ได้เป็นบริษัทที่จะต้องมาทำให้มึงกินแบบสะอาดสะอาด ฝากบอกมันไม่ต้องกลับมานะ กลับมาเข้าคุกแน่ เมื่อถามว่าไม่กังวลใช่ไหมว่ามีภาพออกไปแบบนี้จะทำให้ยอดขายลดลง ป๋าเทพเผยว่ากูจะต้องไปฟังใคร เดี๋ยวนี้ความคิดไม่ใช่มนุษย์ ความคิดเป็นสัตว์ประหลาด ใครพูดอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็คอยบีบคอยกัน ประเทศเดียวกันทำกันแบบนี้มันใช้ได้หรอ ที่เขาเดินขบวนกันน่ะ มึงชอบหรอ มึงชอบใช่ไหม วุ่นวายมึงเห็นไหม เพื่ออะไรเขาทำมาหากินกันอยู่ ไปทำให้บ้านเมืองมันวุ่นวาย กูจะอดหมด คนก็ไม่รู้ไปไหนกันหมด ดีนะขนมเปี๊ยะช่วยกู ไม่งั้นขี้แตกเหมือนกัน แต่มันไม่สมควรไง ถ้าไปช่วงไหนที่ดีๆ บ้านเมืองไม่เดือดร้อน มึงจะทำอะไรกูก็ไม่พูดหรอก แต่มึงรู้ไหมว่าตอนนี้เชื้อโรคเขากำลังมาขนาดไหน แต่มึงมาแสดงอะไรกันตอนนี้ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ประเทศของมึงคนเดียวนะ อะไรก็อ้างประชาชน ถามกูหรือยัง ไม่ใช่คนเดียวไปพูด ประชาชนต้องการอย่างนี้จากข้อมูลที่เคยสัมภาษณ์ แหล่งข่าวที่เขาไม่ได้ออกมาโจมตีตัวนายก หรือโจมตีตัวบุคคล เขาเพียงแค่มองว่าผลการทำงานของรัฐบาล และการบริหารของรัฐบาลทำได้ไม่ดี ล้มเหลว เพราะว่าจากการที่โรคระบาดจากทั่วโลก ประเทศอื่นๆสามารถจัดการได้ แต่ว่าประเทศของเราล่าช้าเหลือเกิน เขาเลยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันตรงนี้โดยป๋าเทพได้แสดงความคิดเห็นว่า กูเข้าใจนะ แต่กูพูดตรงๆว่าพวกมันไม่เข้าใจในเรื่องของชีวิตจริงของมนุษย์ ชีวิตจริงของมนุษย์ใครจะมาดูแลชีวิตมึงล่ะ มึงต้องดูแลตัวเองสิ มึงเป็นอะไรขึ้นมาก็หารักษาตัวเอง ถ้าพูดตรงๆ ถ้ามึงถึงกระตายโหงตายหา มันก็ต้องตาย ตอนนี้มันคือสงคราม มันต้องมีการตาย มึงจะไปนั่งรอให้คนอื่นเข้ามาช่วยมึงหรอจริงๆอยากจะฝากชีวิตไว้กับวัยรุ่นรุ่นใหม่ แต่ดูแล้วมันฝากชีวิตไว้ไม่ได้ จริงๆอยากจะเปลี่ยนเหมือนกันรัฐบาลแก่ๆ สมัยก่อนก็อยู่อย่างนี้ มีอะไรก็เล่นมุกเก่าอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จักจบจากสิ้นกันสักที แดกคนเดียวแดกไม่พอยังให้เพื่อนมาแดกอีก ประยุทธ์เขาทำมาขนาดนี้มึงก็แหกตาดูบ้าง คมนาคมทุกอย่างก็ดูมั่งสิ แล้วก็การมั่นคงของประเทศ เขาก็ไม่มีใครที่จะทำเหมือนประยุทธ์กูไม่ได้ชอบมันนะ แต่กูว่ามันเป็นคนที่แข็งแกร่งดี ถ้าเทียบกับนายกทั้งหมดที่เคยเป็นมา แต่ละคนเหมือนอย่างกับตุ๊ด พูดอะไรไม่รู้เรื่อง แต่ว่าประยุทธ์มันเด็ดขาดดี เมื่อถามว่าหลังจากที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เด็กรุ่นใหม่ หลายเสียงก็มองว่าป๋าไม่น่าออกมาเลย ป๋าน่าจะอยู่เป็นตลกอาวุโสให้น่าจดจำ ป๋าเทพได้ตอบว่า กูพูดอย่างนี้แล้ว กูจะต้องไปห่วงอีกหรอ ถ้ากูห่วงกูจะพูดไปทำไมกูแก่แล้ว แล้วกูก็ไม่อยู่แล้ววงการนี้ กูก็ไม่ชอบแล้ว กูเกลียดสังคมแบบนี้ รายการทีวีพวกเนี้ย กูรู้มาทั้งหมดแล้ว พวกวงการตลก วงการดารา หล่อๆทำเป็นเท่ทั้งนั้นแหละ แต่เวลามีเรื่องมีราวไม่ค่อยมีใครออกมาหรอก ดีทุกคนนะไอสัตว์ ทำอะไรดีมีความสุขกันอย่างเดียวเลย กูไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ถ้าไม่มีใครมาจ้างกู กูก็ไม่เล่น กูเล่นแค่บางคน กูไม่ใช่ทาสพวกมึง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com